สวัสดีครับจากช่องวชิระวิถีนะครับ นี่ครับ เราจะมาวันนี้เราจะมาเรื่องการขยายพันธุ์ไผ่นะครับ เวลาเราเลือกไผ่เนี่ยนะครับบางคนก็จะไปเอาที่โคนงัดเง่านะครับ แต่เราจะให้ดูตรงนี้นะครับ นี่ครับส่วนที่ซูมนี่ครับ นี่ครับ ไผ่นะครับรากไผ่ครับ กิ่งนี้ครับ เวลาเราจะใช้นะครับเราสามารถที่จะแงะกิ่งนี้นะครับ เอาไปเพาะได้เลยเพราะว่าเขามีรากออกแล้วนะครับนี่เป็นสัญญาณนะครับ บางลำนะครับก็ยังไม่มีนะครับนี่บางลำยังไม่มีราก ก็คือยังไม่พร้อมนะครับแต่ถ้าเราเจอรากอย่างนี้นะครับเราสามารถที่จะเอาออกไป นะครับแงะเขาออกไปแล้วก็ไปปลูกได้นะครับ นี่ครับที่ผมได้มานะครับนี่ครับ <coughs> ที่ได้มาเนี่ยครับ ลองแงะแบบนี้เลยครับ นี่ครับ ที่มีรอยรากอยู่แล้วนะครับนี่ นี่ครับ แล้วก็สามารถนำไปปลูกได้นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นไผ่น้ำเต้านะครับไผ่น้ำเต้านะครับ นี่ครับ ครับสาระดีๆจากวชิระวิถีครับ